คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากโอเคนะครับ สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้มสองตัวล่างสูตรที่สองแต้มสองตัวล่างสูตรที่สองอันนี้เข้าต่อเนื่องนะ กดติดตามเพื่อนำเอาไปเปรียบเทียบไปสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามดูนะครับเดี๋ยวผมจะจะรอยลงให้นะครับอ่ะโดยสูตรนี้นะครับจากสิบสองงวดก็เป็นสิบสามงวดครับขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนกันซึ่งๆหน้าเลยนะครับเป็นสิบสามงวดเป็นสิบสามงวดนะครับแต้มสองตัวล่างสูตรที่สองนะครับลำดูครับสูตรนี้เข้าตั้งแต่สิบหกตุลาคมหกสามนะครับลำดูครับสิบหกตุลาคมหกสามเรามาดูครับสิบหกตุลาคมหกสามครับที่ออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตัวล่างสามแปดใช่ไหมผมใช้ในส่วนของสองตัวล่างบวกกันครับสิบบวกหน่วยครับสิบบวกหน่วยล่างนะครับแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ดเศษหนึ่งเศษหนึ่งครับหนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้า เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกเศษหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามเศษสาม สามบวกหกเป็นเก้าได้หนึ่งสี่เจ็ดหกสามเก้า หนึ่งสี่เจ็ดหกสามเก้านะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับออกห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่สองตัวล่างสี่ศูนย์นะครับสี่กับศูนย์ สี่กับศูนย์บวกกันได้แต้มสี่ครับตัวนี้เข้ามานะครับมองกันนะ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ สี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ครับใส่สี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามครับเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกใส่หก หกบวกหกเป็นสิบสองนะครับได้เก้าเจ็ดศูนย์ เก้า เก้า สี่เจ็ดศูนย์ เก้าหกสองนะครับสิบหกพฤศจิกายนออก สิบหกพฤศจิกายนออก สี่หกนะครับสี่หก สี่กับหกบนสิบเป็นสิบนะครับบวกกับสิบแต้มศูนย์เข้ามา สิบหกพฤศจิกายนนะครับออก เก้าเจ็ดสอง หกหกหนึ่ง สองตัวล่างสี่หก สี่กับหกบวกกันเป็นสิบ นะครับเรามาดูกันต่อนะครับสี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกศูนย์คงที่ได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามคงที่เป็นหก หกบวกเก้าครับเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหกเป็น แปดนะครับได้ศูนย์ สาม หก ห้า สอง แปด หนึ่งธันวาคมครับออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่ สองตัวล่างแปดสี่ แปดกับสี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองแต้มสองตัวนี้เข้ามาเห็นไหมครับ หนึ่งธันวาคมครับ แปดกับสี่บวกกันเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์คงที่ครับสิบสองบวกศูนย์ก็เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกเก้าครับแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ครับได้แต้มสอง ห้า แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ สิบหกธันวาคมครับออกสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวนี้เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดกับศูนย์บวกกันเป็นแต้มเจ็ดนะครับตัวนี้ก็มาแต้มเจ็ด สิบหกธันวาคมครับ เจ็ดกับศูนย์บวกกันเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์คงที่ได้เจ็ดครับใส่เจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเก้าครับสามบวกเก้าเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใส่ห้านะครับได้เจ็ดแต้ม สองตัวล่างเจ็ดศูนย์สาม เก้าสองห้า เจ็ดศูนย์สาม เก้าสองห้าเรามาดูสามสิบธันวาคมครับสักครู่ เจ็ดศูนย์สาม เก้าสองห้านะครับ สามสิบธันวาสามสิบธันวาคมออกอะไรออกหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเป็นแต้มศูนย์ใช่ไหมอ่ะเราดูสิบหกธันวาคมที่กำหนดไว้แต้มศูนย์ เห็นไหมครับ อยู่ที่ปลายดินสอนะ แต้มศูนย์ นะครับเป็นแต้มสองตัวล่าง สามสิบธันวาคมครับ หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกศูนย์คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม สามบวกสามคงที่เป็นหก หกบวกเก้าเป็นหกบวกเก้าเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกเจ็ด เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหกเป็นแปดได้ศูนย์ สาม หก ห้า สอง แปดนะครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับ สองตัวล่างออกอะไรหนึ่งห้า หนึ่งห้าแต้มหก ทันไหม สิบเจ็ดมกราคมครับสามแปดสี่สามเก้าห้าสองตัวหนึ่งห้าหนึ่งกับห้าบวกกันเป็นหก หกบวกศูนย์คงที่เป็นหกใส่หก หกบวกสามคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสามเก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกหกแปดบวกหกเป็นสิบสี่ได้หกเก้าสองหนึ่งแปดสี่ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับออกเก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดสองตัวล่างเก้าเจ็ด เก้ากับเจ็ดบวกกันเป็นสิบหกได้แต้มหกใช่ไหมแต้มหก หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ เก้ากับเจ็ดบวกกันเป็นสิบหกสิบหกบวกศูนย์คงที่เป็นสิบหกใส่หก หกบวกสามคงที่เป็นเก้าเก้าบวกสามคงที่เป็นสอง สิบสอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกหกครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ใส่สี่ได้หกเก้าสองหนึ่งแปดสี่หกเก้าสองหนึ่งแปดสี่ เรามาดูหนึ่งสิบหกกุมภาพันธ์ครับออกสี่สองสี่หกศูนย์สามสองตัวสามเก้า สามกับเก้าบวกกันเป็นสิบสองแต้มสองใช่ไหมแต้มสองนี่แต้มสอง แต้มสองแต้มสองตัวล่างนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับ สิบหกกุมภาพันธ์หลักสิบบวกหลักหน่วยล่างนะครับสามบวกเก้าเป็นสิบสามอ่าเก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์คงที่ครับเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสามสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามคงที่เป็นแปด แปดบวกเก้าครับแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหกเป็นสิบครับได้สองห้าแปดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับหนึ่งมีนาคมครับออกแปดสามห้าห้าสามแปดสองตัวเจ็ดสามเจ็ดกับสามบวกกันเป็นสิบได้แต้มศูนย์ ตัวนี้ นะครับ ต่อมาครับหนึ่งมีนาคมเรามาดู เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกศูนย์คงที่ได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามคงที่ได้หก หกบวกเก้าครับเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหกเป็นแปดได้ศูนย์สามหกห้าสองแปด สิบหกมีนาคมครับ ออกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสองตัวล่างหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าบวกกันเป็นสิบใช่ไหมแต้มสิบคือตัวนี้ สิบหกเอ่อสิบหกมีนาคมครับออกหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าบวกกันเป็นสิบแต้มศูนย์ตัวนี้เข้ามา สิบหกมีนาคมครับแปดเก้าศูนย์สี่สองสองสองตั้งหนึ่งเก้า หนึ่งกับเก้าบวกกันเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ สิบบวกศูนย์เป็นสิบใส่ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม สามบวกสามคงที่เป็นหก หกบวกเก้าหกบวกเก้าเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหกเป็นแปดได้ศูนย์สามหกห้าสองแปด ศูนย์สามหกห้าสองแปดเอามาดูนะครับ ศูนย์สามหกห้าสองแปดหนึ่งเมษายนออกอะไรศูนย์ห้าศูนย์ห้าแต้มห้าใช่ไหม แต้มห้าเรามาดูแต้มห้ามาจริงไหมนี่แต้มห้า แต้มสองตัวล่าง หนึ่งเมษายนครับ ออกสี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์ สองตัวล่างออกศูนย์ห้า ศูนย์กับห้าบวกกันเป็นห้า ห้า ห้าบวกศูนย์ ห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้าถูกต้องไหมใส่ห้า ห้าบวกสาม ห้าบวกสามเป็นแปดใส่แปด แปดบวกสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกหก เจ็ดบวกหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม ใส่สามนะครับ สิบหกเมษายนนะ ออก เจ็ดแปดเจ็ดนะครับสองตัวล่างออกห้าหก ห้ากับหกบวกกันเป็นสิบเอ็ดแต้มหนึ่งตัวนี้เข้ามาแต้มนี้นะ แต้มหนึ่ง สิบหกเมษายนครับ สิบบวกหน่วยล่าง ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ดใช่ไหมใช่หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกใส่หก หกบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหกเป็นเก้าได้หนึ่งสี่เจ็ดหกสามเก้า หนึ่งสี่เจ็ดหกสามเก้าลองดูสองพฤษภาคมออกหนึ่งแปด หนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดบวกกันเป็นแต้มเก้าตัวนี้เข้ามานะครับ แต้มสองตัวล่างนะต่อมาเราผมขยายให้ดูในกระดาษแผ่นใหญ่นะครับอ่ะมาดูนะครับ เห็นชัดไหม หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เป็นเก้านะเก้าบวกศูนย์ เก้า เก้าบวกศูนย์คงที่ก็ได้เก้าใส่เก้า เก้าบวกสามคงที่ เก้าบวกสามคงที่เป็นสิบสอง ใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็นสองบวกสามคงที่ก็เป็นห้า ห้าบวกเก้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ใช่ไหม สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด ได้เก้าสองห้าสี่หนึ่งเจ็ด เก้าสองได้เก้าสองห้าสี่หนึ่งเจ็ดโอเคนะ capture อย่างหนึ่งสองสาม capture นะครับ ได้เก้าสองห้าสี่หนึ่งเจ็ดนะทำมาดู ผมก็ใส่ในส่วนของกระดาษสถิติของเราไว้เหมือนเดิม เก้าสองห้าสี่หนึ่งเจ็ดนะครับอ่ะ capture อีกครั้ง โอเคนะครับ อันนี้เป็นแต้มรวมนะ เออ นี่สถิติมาสิบสามงวดแล้วนะ ก็กดติดตามไว้เพื่อเทียบสูตรต่างๆนะครับทยอยลงให้นะครับ ก็คลิปไหนดูแล้วก็กดแชร์ลง Facebook ด้วยนะครับ กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วย ขอบคุณมากครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสุดหวย โชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับในวันนี้ สวัสดีครับ